ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับช่อง Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับจะมาเฉลย แบบฝึกหัด 7.7 นะครับหน้า 116 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 นะครับซึ่งเป็นบทที่ 7 แล้วนะครับก็คือในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะครับแบบฝึกหัดที่ 7.7 หน้า 116 ฝากตั้งแต่ต้นคลิปเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับและก็กดกระดิ่งนะครับเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปของช่องนะครับที่จะมาลงในครั้งหน้านะครับ ไปดูแบบฝึกหัด 7.7 หน้า 116 กันเลย แบบฝึกหัด 7.7 หน้า 116 นะครับในหนังสือเรียน บทที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมนะครับตัวอย่าง หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคง นะครับวิธีทำหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ซึ่งรูปกำหนดให้ก็คือกขคงนะครับโดยมีฐาน สังเกตได้ไงว่าฐานก็คือจะมีเส้นสูงที่เป็นเส้นประนะครับมาตั้งฉาก ในรูปจะได้ว่าฐานคือ3เซนติเมตรสูงคือ4เซนติเมตรนะครับวิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน นะครับซึ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคง ก็จะเท่ากับความสูงคือ4เซนติเมตรความยาวของฐานนะครับความสูงคูณความยาวของฐานความยาวของฐานคือ3เซนติเมตรเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ4คูณ3ตารางเซนติเมตรนะครับหน่วยของพื้นที่ นะครับของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร4คูณ3เท่ากับ12ตารางเซนติเมตรดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงมีพื้นที่12ตารางเซนติเมตรนะครับตัวอย่างนี้ก็จะตอบ12ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับทีนี้มาดูแบบฝึกหัด 7.7 นะครับให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ข้อนะครับโดยให้ฐาน และก็ความสูงมาแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็มาแสดงวิธีทำในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานในแต่ละข้อกัน ข้อที่1นะครับเขาให้ฐานมา5เซนติเมตรสูง4เซนติเมตรเพราะฉะนั้นวิธีทำ นะครับ วิธีทำ พื้นที่ เขียนเต็มเลย พื้นที่ ของ รูป สี่เหลี่ยม ด้าน ขนาน นะครับ เท่ากับความ สูง คูณ ความ ยาว ของ ฐานนะครับเนื่องจากว่า มันอาจจะเลยจอไปนะครับเพราะนั้นก็เลยเขียนลงมาข้างล่างเวลาเด็กๆทำเด็กๆอาจจะเขียนต่อนะครับเหมือนในตัวอย่างนะครับเขียนยาวไปเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่นี้เนื่องจากว่า กลัวจะตก ขอบไปนะครับก็เลยเขียนให้มาอยู่ข้างในแบบนี้นะครับเราจะได้ว่าพื้นที่ ของ สี่เหลี่ยม ข้อที่1คือสี่เหลี่ยมอะไรครับสมพลก็ได้นะครับเขาไม่ได้กำหนดให้ตัวไหนก่อนตัวไหน สมพล นะครับเท่ากับความสูงเท่าไหร่ครับความสูง4เซนติเมตรคูณความยาวของฐานฐานยาว5เซนติเมตรนะครับมีหน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตรนะครับขอเขียนเป็นตัวย่อแล้วกันเพื่อประหยัดพื้นที่ นะครับเราจะได้ว่า4คูณ5เป็น20ตาราง เซนติเมตรนะครับดังนั้น รูป สี่เหลี่ยม ด้าน ขนานสมพร มี พื้นที่ นะครับ20ตาราง เซนติเมตร ตอบ20ตาราง เซนติเมตร นะครับข้อที่1ข้อที่2นะครับ ตรงนี้ 1.9 แต่ว่าตรงนี้ความยาวตัวนี้คือ4เซนติเมตรนะครับตัวนี้คือ 3.5 เซนติเมตรแสดงว่าฐานตัวนี้ยาว4เซนติเมตรนะครับ 1.9 คือความยาวของเส้นประนะครับซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวในการคำนวณนะครับฐานเราจะคำนวณเฉพาะในพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะได้วิธีทำ ข้อที่2นะครับ วิธีทำ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม CONR นะครับก็จะเท่ากับความสูงคือ 3.5 ฐานคือ 4 นะครับ ตารางเซนติเมตร 3.5 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ครับ 3.5 คูณ 4 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 3 2 เป็น 4 2 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 3 12 กับตัวทด 2 เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น 14 นะครับจำนวนเต็มคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เพราะนั้นเท่ากับ 14 นะครับ ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน CONR มีพื้นที่นะครับ 14 ตารางเซนติเมตร ตอบ 14 ตารางเซนติเมตร ข้อ 3 ฐานเท่าไหร่ครับ ฐาน 4 วา สูงเท่าไหร่ครับ สูงก็ 4 วานะครับ 2 วาในที่นี้คือความยาวของเส้นประตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยว วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคงอรนะครับ ไล่มาอย่างนี้คงอรขออภัยคงอรนะครับคงอรก็จะเท่ากับความสูงคือ 4 วา ฐานก็ 4 วานะครับ หน่วยก็เป็นตารางวา 4 4 16 นะครับ ตารางวา ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคงอรมีพื้นที่ 16 ตารางวา ตอบ 16 ตารางวา ข้อที่ 4 นะครับ ฐานอยู่ด้านไหนครับ ความสูงตั้งฉากกับฐาน เพราะนั้นฐานคือด้านนี้ให้มา 5 กม.ก็คือกิโลเมตร สูงให้มา 3.24 กม.นะครับ ก็คือ 3.24 กิโลเมตร วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ITSP นะครับ เด็กๆอาจจะไม่เป็นตัวนี้ก็ได้อาจจะเป็น PSTI นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวไหนก็ได้ ความสูงเท่าไหร่ครับ ความสูง 3.24 คูณความยาวของฐานฐานคือ 5 นะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตร เมื่อหาพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางกิโลเมตรนะครับ 3.24 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ 3.24 มองไม่เห็นนะครับอันนี้แล้วกัน 3.24 คูณ 5 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 2 เป็น 10 กับตัวทด 2 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5 3 15 กับตัวทด 1 เป็น 16 จำนวนเต็มคูณทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็นับมา 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดนะครับ เพราะนั้นเท่ากับ 16.2 ตารางกิโลเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ITSP นะครับ มีพื้นที่ 16.2 ตารางกิโลเมตร ตอบ 16.2 ตารางกิโลเมตร ข้อที่ 5 นะครับ รูปสี่เหลี่ยม JOSN มีฐานนะครับ ฐานจะอยู่ด้านนี้นะครับ ฐานจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือความยาวของตัวนี้นะครับ ฐานอาจจะไม่ยาวกว่าสูงก็ได้นะครับ หรือจะยาวกว่าสูงก็ได้นะครับ ส่วนสูงคือตั้งฉาก ซึ่งด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้นะครับ นั่นคือคุณสมบัติหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับสองด้านนี้ยาวเท่ากัน เพราะนั้นความสูงก็จะตั้งฉาก เพราะนั้นฐาน 2 ความสูง 3.8 เมตรนั่นเอง วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่สี่เหลี่ยม JOSN นะครับ ก็จะได้ว่าฐานคือ 2 เมตร ความสูงนะครับ 3.8 เมตร ไปคูณกับฐานคือ 2 เมตร เพราะนั้นหน่วยก็เป็นตารางเมตร 3.8 คูณ 2 3.8 คูณ2นะครับ2 8 16ใส่6ทด1 2 3เป็น6กับตัวทด1ก็เป็น7จำนวนเต็ม คูณทศนิยม1ตำแหน่งก็ได้ทศนิยม1ตำแหน่งเพราะนั้นนับมา1ตำแหน่งก็ใส่จุดนะครับก็จะเท่ากับ 7.6 ตาราง เมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน JOHN รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจรนี้นะครับมี พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจรมีพื้นที่ 7.6 ตารางเมตร ตอบ 7.6 ตารางเมตร นะครับ ข้อ 6 นะครับฐานอยู่ด้านไหนเนาะฐานทำไมมีหลายตัวจังเลยทั้ง 4.8 ทั้ง 2.4 ทั้ง 2.1 ทั้ง 4.2 ทั้ง 2.3 นะครับถ้าเราดูดีๆฐานจะตั้งฉากกับสูงนะครับสูงคือเส้นประ ไปตั้งฉากกับด้านนี้เพราะนั้นแสดงว่าฐานเท่าไหร่ครับ 4.8 สูงเท่าไหร่ครับ 2.1 เมตรนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับมาดูด้านนี้ก็มีตั้งฉากนะครับถ้าเราจะนับ 4.2 เป็นสูง นะครับฐานก็คือเส้นนี้ซึ่งเส้นนี้ก็เท่ากับเส้นนี้ก็คือ 2.4 นะครับก็จะได้ 4.2 คูณ 2.4 นั่นเองนะครับ วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน จะได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจพมย นะครับความสูงอย่างที่บอกถ้าเราเอา 2.1 เป็นความสูงนะครับ สูงจะตั้งฉากกับฐานเพราะนั้นฐานจะเป็น 4.8 แต่ถ้าเราเลือกนะครับ 4.2 เป็นสูงนะครับก็จะตั้งฉากกับฐานซึ่งฐานด้านนี้กับฐานด้านนี้ยาวเท่ากันคือ 2.4 นะครับเลือกตัวไหนก็ได้นะครับในข้อนี้ นะครับเลือกเป็น 4.8 แล้วกันนะครับเลือกเป็น 2.1 คือความสูง นะครับ 2.1 ตั้งฉากกับฐานคือ 4.8 นะครับความยาวของฐานคือ 4.8 มีหน่วยเป็นเมตรเพราะนั้นเมื่อหาพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตร 2.1 คูณ 4.8 นะครับ8 1 เป็น 8 8 2 16 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 นะครับนำมาบวกกัน 8 ไม่มีตัวบวกชักลงมานะครับ6กับ4เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะครับใส่ 0 ทด 1 1 กับ 8 เป็น 9 กับตัวทด 1 ก็เป็น 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งได้คำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับเพราะนั้นก็นับมา 1 2 แล้วก็ใส่จุดก็จะเท่ากับ 10.1 10.08 ตารางเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจพมย มีพื้นที่ 10.08 ตารางเมตร ตอบ 10.08 ตารางเมตร นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก่อนจบแบบฝึกหัด 7.7 นะครับก็ฝากเช่นเคยนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับแล้วจะมาเฉลยคลิปหน้าให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ